สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากช่องผ้าทอสุโขทัยค่ะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เรามีซิ่นสวยๆมาอวดกันนะคะ วันนี้เรามีซิ่นมุกนะคะ เป็นผ้ามุกสีดำนะคะ เป็นผ้ายกดอกที่เป็นลายกลมๆลายมุกนะคะ ในสมัยก่อนเราจะเรียกว่าผ้ามุกค่ะ จนเรียกมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เป็นผ้ามุกยกดอก งานทอมือของศรีสัชนาลัยค่ะ ต่อด้วย เชิงตีนจกทอยกดอกเหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หัวซิ่นก็จะเป็นสีแดง ใส่แล้วสวยงามค่ะ ใครคนอ้วนใส่ก็ผอมนะคะ ตัวนี้สีเข้ม แล้วลายของตัวซิ่นเขาก็จะเป็นผ้ามุกแบบนี้นะคะ กลมๆ เห็นไหมคะ จะเป็นลูกกลมๆ เป็นผ้ายกดอกที่มีจังหวัดสุโขทัยเท่านั้นนะคะ เราจึงเรียกว่าผ้ามุกสุโขทัยค่ะ เป็นสีดำนะคะ เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยผืนนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ เรามี 2 ผืนค่ะ คลิปนี้มี 2 ผืนนะคะ จับจองกันในราคา 1,800 บาทนะคะ 2 ผืนค่ะ ให้ไวค่ะ ไปชมที่หน้าเพจ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ